สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนในความลับนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกหกนะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ Eight of Cups ค่ะ Nine of Swords Judgment อืม เจ็ดไม้ Queen of Swords สี่ไม้ค่ะ ห้าไม้ The Empress อ่า ห้าถ้วยค่ะ และห้าดาบ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟในเดือนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะ เป็นการเริ่มต้นเนอะเหมือนความสัมพันธ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งตัดสินใจที่จะไปค่ะ จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ในหลายๆคู่ก็คือความสัมพันธ์มันพัวพันกันมาในระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในตรงนี้พลังงานของเขาเขามี energy ของคนเจ้าชู้เขามี energy ของคนที่ยังมีพลังยังมีไฟอยู่ยังไม่หยุดยังไม่นิ่งนะคะ ในตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนกระฉับกระเฉงเป็นคนที่ชอบเดินทางหรือว่าเขาเป็นคนที่ทำงานแบบออกรอบออกออกต่างจังหวัดบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่ก็เป็นไม่ได้นะ พลังงานคือว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเท่าไหร่อะค่ะ แต่ในตรงนี้เหมือนสถานการณ์ที่คุณได้เป็นอยู่สถานะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เอ่อชาวธาตุไฟอะค่ะที่อยู่ในสถานะคนในความลับนะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะมันเหมือนกับเป็นเอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับทำกรรมร่วมกันมาค่ะทำให้ตกอยู่ในสถานะนี้นะ พลังงานตรงนี้ค่ะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขามีคอมมิตเมนต์แล้วเขามีคนของเขาอยู่แล้วค่ะก็ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะถ้าชาวธาตุไฟไม่อยู่ในมุมของตัวเองอะค่ะต้องการที่จะเอ่อเปิดเผยต้องการที่จะจริงจังเนี่ยค่ะจะมีปัญหามีประเด็นกันได้นะตรงนี้ค่ะชาวธาตุไฟจริงๆแล้วเป็นคนชัดเจนเป็นคนจริงจังและเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจอะไรแบบกระฉับกระเฉงตัดสินใจอะไรแบบว่องไวอะค่ะแต่แพ้ให้กับความรักครั้งนี้เนาะแพ้ให้กับเขาคนนี้ค่ะ ทั้งรู้นะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันข้างหน้าแต่ก็ขอเลือกความรักไว้ก่อนเนาะในตรงนี้ก็เลยทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะชาวธาตุไฟแอบตั้งความหวังเนอะว่าเขาจะเคลียร์ตัวเองมาชัดเจนกับชาวธาตุไฟค่ะแต่ก็บอกเลยว่าอะไรๆมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนาะอืมที่ผ่านมาคุณก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าปัญหาประเด็นจะเกิดอะไรบ้างแล้วมันทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจท้อใจเศร้าใจนะคะในตรงนี้ ไม่ได้มีความสุขแบบเต็มร้อยเนาะบางทีบางครั้งเวลาอยู่คนเดียวค่ะคิดเยอะคิดมากนะเก็บมาคิดทุกเรื่องค่ะมีอาการน้อยใจน้อยแต่ว่าบางครั้งบางทีก็ต้องเก็บไว้เพียงคนเดียวเนาะในตรงนี้ค่ะไม่กล้าที่จะคุยกับเขาเพราะกลัวว่าสถานะความสัมพันธ์มันจะเอ่อ เขาเรียกอะไรมันจะเลวร้ายไปกว่าเดิมอะนะ ก็ในเดือนนี้นะคะ ก็ให้เรามัดระวังเรื่องการทะเลาะกันที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายง่ายขึ้นเนาะ เนื่องจากว่าแบบเหมือนเป็นการขอเวลาขอให้เขา take care ดูแลคุณให้มากกว่าเดิมอะค่ะ ในตรงนี้จะทำให้มีปัญหามีประเด็นกัน หรือปัญหาเรื่องการหึงหวงกันนะคะ อืม ค่อนข้างต้องระมัดระวังนะ เพราะมีทั้งห้าไม้ห้าดาบค่ะ แปดถ้วยและเจ็ดไม้ขึ้นมานะ ในตรงนี้มันเป็นอะไรที่ยุ่งเหยิง มันเป็นอะไรที่อาจจะมีการทะเลาะ มีความวุ่นวายในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ให้ชาวธาตุไฟระมัดระวังนะ แต่ในเดือนนี้ค่ะ ก็มีพลังงานว่าเขาจะเอ่อมีของขวัญมีของเซอร์ไพรส์คุณนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพลังงานของ Eight of Cups ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ มันเหมือนมีได้ได้โชคลาภหรือว่าได้ของขวัญจากคนรักนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อืม ก็บอกเลยว่าอยู่ในอารมณ์ที่เหมือนกับ เอ่อ อดทนอดกลั้นกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ พยายามที่จะ ปรับตัวเอง พยายามที่จะ เอ่อ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ณ ตรงนี้ไปให้ได้เนาะ เพราะยังไงแล้วยังรักเขา ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย Nine of Pentacles ค่ะ หกดาบ สองไม้ อ่ะ ที่ผ่านมามีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องราวงอนกันค่ะ อาจจะไม่ได้คุยกันมาสักสองวันสามวันสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ มันเป็นการงอนการโกรธกันนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ อืม แปดเหรียญค่ะ แปดถ้วย รู้สึกเศร้าผิดหวังเนาะ เออ เวลาพอห่างกัน เวลาเขาเงียบหายไป ตัวคุณเองรู้สึกผิดหวังเสียใจค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น Queen of Wands ยังไงแล้วคุณมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่แล้วอ่ะ Page of Cups ที่บอกเลิกกันไปที่งอนที่โกรธกันมันเป็นอารมณ์โมโหในช่วงจังหวะเวลาที่โกรธกันนะคะ แต่เวลาที่เอ่อมันผ่านไปสักวันหนึ่งสองวันคุณก็เริ่มกลับมาคิดถึงเขาแล้วนะ อ่า ในตอนนี้อยากเคลียร์ใจค่ะ Page of Cups นะคะ หกไม้ Eight of Swords และ Queen of Pentacles นะคะ ค่ะ อ่า ความสัมพันธ์ช่วงนี้ตอนนี้เนาะก็พัวพันอยู่กับ เอ่อ การมีปัญหาโกรธกันงอนกันนะคะ มีความคิดถึงอยากให้เขากลับมาง้อ อยากให้เขากลับมาเคลียร์ใจกับคุณหรือคุณเองอะค่ะ ชาวธาตุไฟอยากเคลียร์ใจกับเขานะคะ ในตรงนี้ยังไงแล้ว โกรธไม่นานเนาะ หายโกรธแล้วก็อยากคืนดี อยากให้เขามาหา อยากให้เขามาพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง พลังงานความรักยังอยู่ค่ะ ยังไง ยังไงแล้วบอกเลยว่ายังไม่ได้ move on ยังไม่ได้ตัดกันได้ง่ายๆหรอกค่ะ ในตรงนี้ต้องการจริงจังชัดเจนถึงจะอยู่ในสถานะเนี้ย แต่ก็ไม่ได้อยากจะเลิกเนาะ ยังอยากที่จะไปต่อค่ะ ยังไงแล้วมันเหมือนกับว่า รักเขาเข้าไปแล้ว หลงรักกันไปแล้วอ่ะ อืม ตัดใจยากถอนตัวยากค่ะ พลังงานในตรงนี้เนาะ ยังไงแล้วมีโอกาสได้กลับมาคุยกัน ได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไงแล้วยังพบปัญหา ยังมีประเด็นที่ เอ่อ โกรธงอนน้อยใจ หรือว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณในตรงนี้ค่ะ ยังมีปัญหามีประเด็นนี้เกิดขึ้นอยู่ได้บ่อยครั้งนะ อืม แต่ก็เรื่องพลังงานความรักนี่ชัดเจนมาก ยังไงแล้ว ยังไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้แน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็คือ เอ่อ ได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ได้กลับมา เอ่อ พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดจริงจังกับคุณไหมเอ่ย สี่ถ้วยค่ะ King of Cup Page of Wands อ่ะ ยังไงแล้วเขารักคุณนะ เขารักเขามีใจ เขาต้องการที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ค่ะ เหมือนยิ่งคบกันไปก็ยิ่งแบบผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ The Magician ค่ะ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะ The Hermit ยังอยากคบไปแบบนี้ค่ะ อืม The Star เนี่ยค่ะ อยากคบ อยากคุย อยากดิวไปแบบนี้ อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปแบบนี้ค่ะ อืม เพราะยังไงแล้วคุณเป็นคนที่ถูกใจเขา แต่ตัวเขาเองอะทำอะไรไม่ได้มากไง แต่ยังอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันค่ะว่าจะได้เป็นตัวจริงไหม มีโอกาสมีแนวโน้มไหมคะ Page of Pentacles มีโอกาสได้รักเนาะ Page of Swords อืม สิบถ้วย มีโอกาสได้รัก มีโอกาสได้ เขาเรียกอะไร มันเหมือนมีความสุขด้วยกัน มีวันคืนที่อยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเนาะ The Chariot อืม ยังไงแล้วมันยังมีพลังงานของคนสองคนอยู่ในใจอะค่ะ เก้าเหรียญ และ The Fool อ่ะ ก็ยังไม่มี เขาเรียกอะไร ยังไม่มีพลังงานที่จะได้ขยับเป็นตัวจริงนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่ายังไงแล้วใจเขายังมีคนสองคนอยู่อะ แล้วมันเหมือนกับว่ายังไม่ถึงเวลาแล้ว เหมือนคาดหวังอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ ถ้าคิดจะชัดเจนจริงจังตรงนั้นนะคะ คาดหวังไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ในสถานะนี้ได้ เขาพร้อมที่จะดูแลเทคแค่คุณไปแบบนี้ เอ่อ เรื่อยๆ ยาวๆนะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แปดเหรียญค่ะ สี่ถ้วย Queen of Pentacles Wheel of Fortune อ่ะ ความสัมพันธ์ยังดำเนินไปได้แบบเรื่อยๆนะ ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เจ็ดดาบ ห้าไม้ ห้าถ้วย อ่า ก็มีปัญหามีประเด็นกันบ้างเนาะ เป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์นะคะ The Chariot Page of Wands และ Justice โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่า เอ่อ จะค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็เหมือนกับเข้าใจกันมากขึ้น สามารถอยู่ในบริบทนี้ได้ สามารถอยู่ในความสัมพันธ์ในสถานะนี้ได้ เอ่อ แบบทำใจได้มากขึ้นนะคะ ในตรงนี้เนาะ มันเหมือนเป็นการปรับตัวเข้าหากัน เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ มีเวลาดูแล take care กันมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ความรักไม่หวานไม่แหววไม่โรแมนติกนะ แต่ยังไงแล้วเขามีคุณคุณมีเขาอะค่ะ เหมือนใจตรงกันนะ ในตรงนี้ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ยังคงแบบ เอ่อ ไปจับมือกันเดินเคียง จับมือเดินกันไปได้ต่อ อืม เหมือนกับว่า ยังไม่ท้อ ยังไม่ถอย ยังไม่หมดใจค่ะ อืม ถ้าถามว่าณตอนนี้นาทีเนี้ย เหมือนก็มีพลังงาน เหมือนมีคนอื่นๆ มีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟยังไม่ได้เปิดใจอะค่ะ เหมือนในตรงนี้ เอ่อ ปิดกั้นตัวเองด้วยนะ แล้วก็เหมือนใจรักอะค่ะ เมื่อรักไปแล้วก็ไม่คิดที่จะมองใครนะในตรงนี้ รักมั่นคงผูกพัน แล้วก็ เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถไปได้แบบยาวๆ อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะ อืม แต่ตรงเนี้ยค่ะ ระมัดระวังเนาะ คู่ของคุณยังมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันได้อีกอะค่ะ แล้วเหมือนกับว่าทำให้ชาวธาตุไฟน้อยน้อยใจเสียใจอะค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่ปัญหาเนี้ยก็มองว่าไม่ใช่ปัญหาที่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ประเด็นใหญ่มาก มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่คุณน้อยน้อยใจอยู่แล้วอะ บางครั้งบางทีมัน มันหลุดฟิล มันแบบว่า เอ่อ เวลาใช้อารมณ์ในการคุยกันอะ ก็อาจจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วตรงนี้จะทำให้แบบ รู้สึก รู้สึกเสียใจ รู้สึกแบบ เอ่อ ผิดหวังอะค่ะ ในสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ถามว่าในตรงจุดเนี้ยที่มีขึ้นมา มิกะก็มองว่ามันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ยังไงแล้วพลังงานตรงเนี้ยคุณกับเขาสามารถไปต่อกันได้แบบ เอ่อ ราบรื่นกว่าเดิมอะ ดีขึ้นกว่าเดิม มันเหมือนทะเลาะกันน้อยลง แต่ถามว่ายังมีทะเลาะไหมก็มีค่ะ อืม ยังไงแล้วคุณยังคงพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ third party อยู่นะ ยังไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจได้อะค่ะ ยังอยู่ในสถานะคนในความลับอยู่อะค่ะ แต่ก็บอกเลยว่า พลังงานความรักอะมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ยิ่งผูกพันกันมากขึ้นทุกวัน แล้วยังทำให้จะทำให้ตัดกันขาดยากขึ้นไปอีกอะค่ะ ในตรงนี้นะ ยังไงแล้วชาวธาตุไฟต้องการจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ต้องการให้เขาชัดเจนกับคุณค่ะ แต่ก็บางครั้งบางทียังไม่กล้าพูดยังไม่กล้าเปิดประเด็นนะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะ ไม่โอเค กลัวว่าเขากับคุณจะต้องมาทะเลาะกันในเรื่องนี้อีกอะ อืม ยังไงแล้วพลังงานก็คือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ก็มีความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยังมีเรื่องทะเลาะกันอยู่บ้างอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามีโอกาสที่ชาวธาตุไฟจะได้พบคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมเอ่ย King of Swords นะคะ The Hanged Man The Magician ก็มีนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบคนใหม่ๆนะ อืม Judgment นะคะ สามดาบ สิบถ้วย อ๋อ แต่คนใหม่แล้วเหมือน status เดิมด้วยนะ เออ มาทำให้คุณปวดหัวเพิ่มขึ้นนะคะ คนคนนี้เข้ามาเติมให้คุณปวดหัวเพิ่มขึ้นนะ ชาวธาตุไฟให้ระมัดระวังนะคะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาก็มาแบบรักสามเศร้าเราสามคน มาแบบมี commitment แล้ว เข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาแบบทำให้ปวดหัวมากขึ้นค่ะ นะคะ เข้ามาก็ไม่ได้ happy ending นะ อืม เป็นคนไกล เป็นคนอาจจะมาทางโซเชียล หรือเป็นคนเก่าๆที่เคยรู้จัก หรือเป็นคนรักเก่าก็เป็นไปได้ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ เป็นคนที่เคยพัวพันอยู่ในแบบเพื่อนของเพื่อน หรือว่าสถาบันเดียวกัน หรือที่ทำงานเคยทำงานร่วมกันอะไรพวกนี้ค่ะ เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมานะ อืม จะมาขอโอกาสในตรงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ทั้งห้าเหรียญสองไม้ แล้วก็ The High Priestess เนี่ยนะคะ สามดาบขึ้นมาชัดเจนอยู่แล้วเข้ามาทำให้ปวดหัวแน่นอน คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยสิ เป็นคนที่พูดจาอัธยาศัยดี friendly ค่ะ เป็นคนดูดีเลยแหละ เป็นคน perfect คนหนึ่ง ก็ให้ชาวธาตุไฟระมัดระวังนะ ถ้าพบถ้าเจอคนคนนี้นะคะ อืม เขาเป็นคนที่มี commitment แล้ว ถ้าเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์นี้ จะเป็นความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักนะ อ๋อ จะทำให้ปวดหัวซ้ำไปอีกอะค่ะ ในตรงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเนาะ แต่ก็ อย่างที่บอกค่ะ ชาวธาตุไฟมั่นคงในความสัมพันธ์อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าตรงนี้พลังงานขึ้นมา มิกะก็เอ่อเกริ่นเตือนไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเข้ามาทำให้ยุ่งยากมากกว่าเดิมค่ะ อืม โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ที่อยู่ในสถานะคนในความลับนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันโกรธกันมาก่อนหน้านี้ หรือตอนนี้ก็มีโอกาสได้เคลียร์ใจ มีโอกาสได้ปรับความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็ราบรื่นขึ้นดีขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องให้ปวดหัว มีเรื่องให้ทะเลาะกันบ้าง ถ้าเจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ให้ดูดีๆนะคะ เพราะว่ายังไงแล้ว อ๋อ มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กลับเข้ามาเป็นรักซ้อนซ่อนรักค่ะ ให้ระมัดระวัง ยังไงมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ